แกงไข่มดแดงนะครับพี่น้องเห็ดฟาง มันน่ะเดียวกันอยู่บ่กับแกงไข่มดแดง ไข่มดแดงจากบ่าวนี้ไข่ใหญ่ๆ เลยเอาบ่
ทำไมไม่กิน
กินอยู่แต่ว่า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อยู่บ้านพี่บ่าวแดงเด้อจ้า
มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ นะครับผมมาฝากพี่ต้อนน้อง
คิดอยาก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ลมลม
บ่แล้วโอศอก
อ๋อ <laughs> ลมก็มาศอกก็มา
แกงไข่มดแดงนะครับพี่น้อง ใส่เห็ดฟาง
แกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดงพี่น้อง คิดอยาก
มันน่ะเดียวกันอยู่บ่กับแกงไข่มดแดงใส่เห็ดฟาง
<laughs> แล้วแต่สะดวก
พี่น้องเอาน้ำน้อยๆ นะครับผม มื้อนี้เนื้อหลายๆ
น้ำออเจาะบ่
น้ำออเจาะ จริงๆ น้ำมันหลายนะครับ แต่ว่าอยากเอาออกมา
เอาน้ำน้ำน้อยนึง
เอาอีกไหม
เอาน้ำอีกนิดนึงซะ
โอเค ได้
ขอน้ำมันนะ อยากซดนิดนึง โอเค โอ้ ไข่มดแดงจุกๆ ด้วยค่ะ ไข่มดแดงจากไหน
ไข่มดแดงจากบ่าวแดงแซ่บนัว
โอ้ คุณนะ
โอ้
นี่พี่น้อง มาพร้อมกับแจ่วข่าด้วยค่ะนี่ ให้ดู แจ่วข่า แจ่วข่า ทำเอง แกงเห็ดกับเฮ็ดเอง เอามาจ้าแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ลุยเลย
สดฮ้อนๆ นำกันพี่น้อง หากะแกงแล้วใหม่ๆ เลยนี่ครับ วันนี้ไข่มดแดงงามๆ เลย อาหารชั้นสูง <laughs> โดนๆ จะได้กินเทื่อได้พี่น้อง อาหารตามฤดูกาล
เอ้า ฤดูกาลไข่มดแดงบ่
กำลังหลายช่วงนี้ งำมาอีกน้องหมวย คืออยากหลุดเฟรม
ย่านบ่ถนัดไง
บ่ ได้พี่ถนัด
พี่น้อง ป๊าด ไข่มดแดงจุกๆ สมใจอยาก
แกงใส่ไอ้ใบแมงลักหอมๆ เนาะ
แม่น
โอ้ย ฝูงบินต่ำก็จะแม่นหลายครับ
พี่บ่าวแดงเพิ่นกะกินในคลิปเพิ่นแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นกินได้น้อย
ครับ รอบหนึ่ง
ออกมาออกนำกันเพื่อพี่น้องถามหาไง วันนี้มาบ้านเจ้าของบ้าน เดี๋ยวมานั่งผู้เดียวมันจะแบบดูแปลกๆ ไง
แต่พี่ไปหาน้องหมวยพี่ก็ยังนั่งผู้เดียว <laughs> บ่เห็นแปลกเลย
พี่น้องถามหาดูๆ ได้ล่ะ
ฝูงบินต่ำนี่พี่น้อง ผมเลยอยากหา อยากหาเลยครับ กินหยังก็เพิ่นมักเบิดคู่เมนูโลด
มาตามกลิ่นอาหารนะ
แจ่ว
เป็นหยัง
แซ่บ
อ๋อ แจ่วข่าพี่น้อง เคยพาเฮ็ดแล้วในคลิปหลายเทื่อ
หอม มื้อนี้ไข่ใหญ่ๆ เลยเอาบ่
ทำไมไม่กิน
กินอยู่แต่ว่า เดี๋ยวสิว่าไอ้บ่าวแดงก็ตักกินแต่ผู้เดียวสิว่าอีกแล้ว
แซ่บ สมใจอยาก ไข่มดแดงตรงๆ พี่น้อง แตกตุ๊บตับตุ๊บตับ
ยังอยู่ได้ในหม้อเฮากะ อู้ งามเลยน้องหมวย
สด
พอดีคำเลยอ่ะ
เอาเลย เอาเลย มีแต่ดอกแบบงามๆ พี่น้อง เห็ด จุ้มๆ เลย ไข่มดแดง ถนัดขวา แต่ว่ามันสิชนกันนะ ก็เลยแบบ
เก่งๆ เนี่ยบ่
ใส่แขนซ้ายไง สด อร่อย
แจ่วแห้งแซ่บไหมฮะ
ไผมักกินเมนูนี้กะคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดฟางจุ่มๆ เนาะ ยามเฮากัดเข้าไปแบบ
แม่น
เพิ่นมีน้ำอยู่ข้างในนะ หวานๆ พี่น้อง
รสชาตินะพี่ว่าคล้ายๆ เห็ดละโงก
ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ากลิ่นน่ะ จะแตกต่างกันครับ
ว่าเห็ดละโงกเพิ่นจะลื่นๆ นำเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าเท็กเจอร์บ่ ไอ้ความกรุบๆ อะครับ โอ้โห สุดยอดเลย แบบเดียวกันเลย หวาน น้องอย่าว่าผมบ่กินข้าวเด้อ <laughs> ผมอิ่ม แต่ว่าเห็นน้องหมวยเพิ่นแกงมาฮ้อนๆ เขาฮ้องหยังละแบบ อยากกิน แต่อยากกินเหมือนแบบ
อยาก
อยากอะนะพี่น้อง อยาก แม่น นี่บอกกินกับคนรู้ใจก็บอกกินยังไงก็อร่อย
ใช่ไหม บ่มาพี่น้องก็สิถามอีกละ มาแกะกินหน่อยก็บ่เป็นหยังหรอก ว่าแต่มานะ
เอา
เอาเลย
ไข่มดแดง
เอา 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 เต็มพี่น้อง ปาดพุ่นน่ะ โอ้ ออนซอนคัก
มันจะไข่ใหญ่ๆ เลย
แม่น ไข่ตรงๆ ดีใจได้ ได้กินไข่มดแดง
<laughs> มีแต่ไข่อวบๆ เด้พี่น้อง
แจ่ว
แต่ว่าแซ่บอีหลีแจ่วข่า มันหอม
สดฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บ สดใส่กับผักอีตู่พร้อม อร่อย
สุดยอด
ตุ้ย
ฮ้อนเนาะมื้อนี้ ฮ้อนพาใดลม
ลมแฮงอยู่
แม่น เดี๋ยวเช็ดก่อนนิดหน่อย
<laughs> เช็ดหยัง
เช็ดเหื่อพี่น้องที่ว่าก็บ่เช็ดเหื่อแล้ว หมวยเอ้ย อยู่พี่ ไข่มดแดงพร้อม
แซ่บ แกงเองแซ่บเอง <laughs> เมนูคิดอยาก แถวนี้เห็ดฟางหลายๆ เนาะ
หลาย บางเทื่อปิ้งป่นพร้อมครับ
ป่น
ป่นเห็ดฟาง
ซุปเห็ดฟาง
ซุปเห็ดฟาง
แซ่บคือกัน
ครึ้มแล้วมืดเลยบาดเนี่ย ซุปเห็ดฟางเถอะ
แม่น
บ้านพี่ว่าป่น แต่กันเดียวกันนะครับพี่น้อง
แม่น เอาไปจีคือกันบ่
จี
ปิ้งบ่
ปิ้ง <laughs> ปิ้งแล้วเอามาตำ เฮ็ดกับข้าวแซ่บตัวนี่ สดคำใดก็บ่อยากวางซ้อนเลย
กินได้อยู่เนาะ กินได้อยู่เนาะ
มันก็แซ่บกว่าหัวร้านค้าเขาอีกเมื่อนั้นนี่ คันสิว่าหลายกว่านี้ พี่น้องสิว่าบ่าวแดงก็พูดเวอร์ สิว่า แต่น้องประเทศแซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี
แจ่วข่า อร่อย ไข่มดแดงมีแต่ตรงๆ
งามครับ
ใครอยากกินกะ <coughs> ทักเพจพี่บ่าวแดงแซ่บนัวเด้อค่ะ หรือว่าเพจหมวยก็ได้ ไข่มดแดง ส่งห้องเย็นบ่
ส่งห้องเย็น
ทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศ ยกเว้นขนส่งบ่เข้าครับ <laughs> ปลาผัดกะหลีกเลี่ยง มันใหญ่แฮงโพด
หิวคัก
กินลงมา
กระดาษบ่
เช็ดแหน่จักหน่อย พี่น้องสิว่าบ่เช็ดเอาเทื่อ <laughs> พี่เป็นคนทรงนิ่ง เช็ดได้ก็ออก พี่น้องก็ท้วง
เหงื่อหลาย
เหื่อหลายครับ เป็นคนเหื่อหลาย
อีกคำหนึ่ง อีกหนึ่งคำพอ อร่อย
สมใจอยาก
แซ่บอีหลี
สมเพิ่นอยากอยู่ครับ เพิ่นว่าคิดอยากแกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดง พอดีได้ไข่มดแดงไปประเทศเห็ดฟางบัดนี้ครับ พอดีได้เมนูกับข้าวบ้านๆ มาฝากพี่ต่อน้องบาดนี้
เมนูบ้าน
ๆ เมนูน่ะเมนูบ้านๆ แต่ว่า
รสชาติ
รสชาติระดับภัตตาคารเพิ่นว่าครับ
อร่อย อร่อยจริง เอาพี่น้อง แซ่บคักจ้ามื้อนี้ <coughs> แกงเห็ดฟางได้กินสมใจอยากเนาะ กับข้าวบ้านๆ แต่ว่าแซ่บหลาย เมนูนี้กินแล้วเบรกบ่อยู่เด้ เอา
แกงเต็มหม้อนี่เหลืออยู่หน่อยเดียวหนึ่งในหม้อสามสี่ตอนนะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่บ่าวแดงเด้อค่ะ เพิ่นมานั่งกินเป็นหมู่หมวยเนาะ เพราะว่าหมวยมาเล่นบ้านเพิ่น เดี๋ยวมาเล่นบ้านเพิ่น เห็นโลเคชั่นบ้านเพิ่น พี่น้องก็สิว่า ทำไมบ่าวแดงไม่มากินด้วย บ่าวแดงไปไส เพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นอิ่มเนาะค่ะพี่น้อง ก็กินได้ประมาณนี้เนาะ มานั่งให้กำลังใจหมวย กินเป็นหมู่กัน เอ้า คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบพระคุณจากใจค่ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ